คุณจะรู้ว่าสวรรค์ใน1วันมันมีอยู่จริง น้ำใสกว่าน้ำดื่ม หาดทรายขาวกว่าฟิลเตอร์ เกาะล้านที่เที่ยววันเดียว แต่ฟินเท่ากับทริป3วัน จะลุยก็ได้ จะนั่งชิลก็ใช่ เล่นน้ำ รับลมชมวิว เก็บครบทุกอารมณ์ใน1วันครับ ทิ้งงานไว้ข้างหลัง ทิ้งรองเท้าไว้บนหาดทราย แล้วใช้เวลาบนเกาะล้าน น้ำใส หาดทรายขาว ในวันเดียวให้คุ้มค่าเลยครับ เที่ยวเกาะล้านใน1วัน ก็เปลี่ยนวันธรรมดาให้กลายเป็นวันว้าวๆได้เลยครับ เที่ยวไทยในเกาะล้าน ใกล้กรุง ชมความสวยงาม พร้อมกับ GunnyGo เลยครับ ผมมาที่นี่เป็นครั้งแรก บอกได้เลยว่าติดใจเลยครับ รอบหน้ามาใหม่แน่นอน ไปชมความสวยงามพร้อมกันเลยครับ เที่ยวเกาะล้านกับ GunnyGo จุดเริ่มต้นของเราวันนี้คือ ท่าเรือแหลมบาลีไฮพัทยา ที่นี่มีลานจอดรถสะดวก
ของเราเหมาครับเกิน8 ชั่วโมง
เดินลงท่าเรือปุ๊บ ก็จะเจอเรือข้ามไปเกาะล้านหลากหลายแบบ
เกาะล้านครับเกาะล้าน เราจะข้ามเกาะไปที่นี่ครับสปีดโบ๊ทครับ150 บาทต่อคน ซื้อตรงนี้ครับโอ้โหหลังคาดีครับอากาศดี กำลังเดินทาง ไปลงเรือครับสปีดโบ๊ท เดินไปลงเรือครับสปีดโบ๊ทมาแล้วถึงคิวแล้ว
หรืออยากประหยัดก็มีท่าเรือธรรมดาราคา 30 บาทครับ ก็ใช้เวลาประมาณ 40-45 นาที ก็ถือว่าดีเหมือนกันนะครับ
เดินทางไปที่ เกาะล้านครับท่าเรือหน้าบ้าน
ถ้าใครรีบๆ อยากไปถึงไว ก็จัดได้เลยครับ เรือสปีดโบ๊ทราคา 150 บาท ใช้เวลาประมาณ 15 นาที จะไปส่งที่ท่าเรือหน้าบ้าน วิวทะเลระหว่างทางคือสวยมาก น้ำใส ลมดี เรือพาเราไปยัง ท่าเรือหน้าบ้าน ที่เกาะล้านครับ
ถึงแล้วครับเกาะล้าน เกาะล้านครับท่าเรือหน้าบ้าน โอ้ย บรรยากาศดีครับ นักท่องเที่ยวเต็มเรือ ถึงแล้วครับผม ยินดีต้อนรับสู่เกาะล้าน <laughs> บอกเลยว่า อย่างซิ่ง <laughs> เรียบร้อยครับพี่น้อง เป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่สำหรับนั่งเรือสปีดโบ๊ท อย่างซิ่งวันนี้ มาถึงแล้ว ลมพอดีครับแต่ว่าคลื่นแรง ลมดีบรรยากาศดีคลื่นแรงนิดหน่อย เดี๋ยวพอดีครับ บรรยากาศดีมาก เกาะล้านครั้งแรกครับ ขึ้นมาบนเกาะแล้วครับ ตอนนี้กำลังเช่ารถมอไซค์หนึ่งคัน หนึ่งคันครับ300 บาททั้งวันครับเดี๋ยวไปชมทั่วเกาะแล้วครับ ภายในเวลา พระอาทิตย์ตกพอออกมาประมาณ5 โมง5 โมงเย็นครับ 5-6 โมงครับ
ไม่แนะนำให้กลับเย็นเพราะดูคลื่น เดี๋ยวคอยพายุ
อ๋อ
ถึงเกาะปุ๊บมาเลยครับ จุดเช่ามอเตอร์ไซค์อยู่ใกล้ๆ ท่าเรือหน้าบ้านค่าบริการ300 บาทน้ำมันเต็มถัง สามารถขับได้24 ชั่วโมง
โอ้บรรยากาศบนเกาะดีมากครับนี่ร้านกาแฟ เราจะเลี้ยวขวา
จากนั้นเราก็ขี่มอเตอร์ไซค์มุ่งหน้าไปที่หาดตายายหาดเล็กๆครับแต่เงียบสงบฝั่งตะวันออกของเกาะทางมานี่เน้นขึ้นลงสนุกมากถึงแล้ว
ร้านคือ
หาดขาวน้ำใส ชิลสุดๆเลยครับ
หาดตายาย วิวนี่เลยครับ โอ้โห โอ้น้ำใสมาก โอ้โห วิวดีมากครับหาดตายายครับเกาะล้าน น้ำใสมาก จุดนี้ครับหาดตายายครับ คนน้อยครับ คนเล่นน้ำน้อย มีโขดหินแล้วก็มีหาดทรายเล็กๆ โอ้โหบรรยากาศดีมาก นี่ครับสปีดโบ๊ทครับพานักท่องเที่ยว ไปตามหาด <laughs> โอ้โหดีน้ำใสมาก โขดหินสี เหมือนสีแดง ว้าว สวยจริงสวยจริง โอ้โห ดูมุมนี้ครับ โอ้โหขาวสะอาดตา ตรงนั้นเป็นเกาะเล็กๆครับ สวยงาม ใครชอบความเป็นส่วนตัวครับนี่ครับหาดตายาย หาดตายาย ว้าวยอด เดินทางไปกันต่อครับไปชม หาดตาแหวนครับ ขับมอไซค์ย้อนกลับไปที่หาดตาแหวน สวยงามเหมือนกันแต่พื้นที่หาด ใหญ่กว่าตรงนี้นิดนึงครับ คนอาจจะเยอะขึ้น หาดตาแหวน
มาต่อกันที่หาดตาแหวน ไฮไลท์ของเกาะล้าน
ว้าว เรามาถึงแล้วครับจุดชมวิวหาดตาแหวน โอ้โห เป็นเมืองเมืองหนึ่งเลยนะครับหาดทรายขาวมาก โอ้โหดูน้ำอย่างใสครับ มีจุดนี้ครับ ที่นั่งเรือมาจากฝั่งใหญ่มาลงที่หาดตาแหวน คนละ300 บาทลงตรงนี้ครับ โอ้โห สวยขาวสะอาด โอ้โหเล่นเจ็ตสกีครับ
ชายหาดยาว ทรายขาวละเอียด มีร้านอาหาร ร้านกาแฟ และเตียงผ้าใบ เดินเล่นริมหาดสักพัก เจอร้านกาแฟน่ารักน่ารักครับผม สวยมาก เก้าอี้สีขาวแดง ติดริมทะเลนั่งจิบกาแฟ ถ่ายรูปริมหาด มี prop ให้นั่ง pose สวยๆ วิวดีมากครับ <laughs>
ยอด บรรยากาศอย่างดีครับพี่น้อง ร้านกาแฟร้านบาร์ริมทะเล อย่างดี <laughs> วิวดีครับ เก้าอี้ลายขาวแดงครับร้านนี้ มองไปปุ๊บเจอหาดตาแหวนครับโอ้โหวิวดีมากร้านนี้ ว้า สุดจริง
แวะขึ้นไปสักการะหลวงปู่ทวด จุดชมวิวมุมสูงที่เห็นทะเลสุดลูกหูลูกตา
หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ครับ บนเกาะล้านโอ้โห ตรงนี้ครับนี่ จุดชมวิวครับ หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่โอ้โหวิวสวยมาก ว้าว <laughs> สวยจริง ดูครับโอ้โหมุมนี้ ว้าว โอ้สุดอลังการ โอ้โห เรือขนสินค้าครับ
แล้วแวะหาดนวลอีกหนึ่งหาดที่สวยงาม เหมาะสำหรับคนที่ชอบความสงบ หาดนี้เหมาะกับการนั่งเล่นชมพระอาทิตย์ตอนบ่ายๆ สวยงามมากครับ
เรามาถึงแล้วครับหาดนวล โอ้โห ต้นไม้ครับ รากเลย รากสิน น่าจะเป็น สไตล์เกาหลี ว้าต้นไม้สวยจริง ลมแรง ลมดีคลื่นดีหาดนวล โอ้โหหาดใสเนี่ย สวยมาก หาดนวลครับดูหน้าผาจุดนั้นครับ โอ้โหวิวดี หน้าผาทำเป็นรูเป็นถ้ำเข้าไปครับหาดนวลครับ ใสมาก
แวะกินไอติมเย็นๆเพิ่มพลัง หวานๆครับ
อ๋อ
ไอศครีมสายโจร
เติมพลังงานครับเติมน้ำตาลก่อน เติมน้ำตาลเข้าไปในร่างกายนิดหนึ่ง ไอศครีมสายโจร ชื่นใจ รถเผือกกับจอกคิวครับ ราคาก็เหมาะสมก็น่าศึกษา อร่อย <laughs> ไปกันต่อครับ มาถึงแล้วครับ หาดแสม สวยงามเหมือนเดิม นักท่องเที่ยวจุดนี้เยอะครับ หาดอะไร น้ำใสมาก ลมแรงนิดหนึ่ง แต่ดี บรรยากาศดีครับตอนนี้ ไม่มีแดดแล้ว ลมดีครับ สุดยอด <laughs> อากาศดีจริง
ใครที่ชอบเล่นน้ำ ต้องมาที่หาดแสม น้ำใส
ต้องลง
แต่สำหรับวันนี้ คลื่นแรงนิดนึงครับ แต่ก็เหมาะสำหรับการเล่นน้ำ เพราะความใสและหาดทรายขาว มันดึงดูดให้อยากเล่นน้ำเหลือเกินครับ มีพื้นที่ปูเสื่อให้นั่งพักได้ แล้วก็มีร้านอาหารบริการด้วยนะครับ จากนั้น เราก็จะแวะไปที่ หาดเทียนครับ
ว้าว
ใกล้ๆกัน
ถึงแล้วครับผม หาดเทียน <laughs> ข้างๆกับหาดแสมครับ
หาดเทียนก็จะมีความเงียบสงบ มีพื้นที่ให้ขับเจ็ตสกีแบบส่วนตัว
Windows down, scattered Smell of spring, outside.
มีสะพานเลาะหน้าผาเลาะโขดหินครับ สวยมาก วิวสะพาน ถ่ายรูปสวยๆได้หลายมุมเลยครับ แล้วก็มีต้นไม้กับโขดหิน มุมถ่ายรูปเยอะมาก ที่หาดเทียน
Smell of spring, outside. Open
แดดเริ่มอ่อนแล้วครับ เราได้เวลาเดินทางกลับ
นั่งเรือครับ นั่งเรือกลับ
มาที่ท่าเรือหน้าบ้านสำหรับขากลับครับ เรานั่งเรือธรรมดา ราคา 30 บาท ใช้เวลาในการเดินทางกลับบนเรือนะครับ 40-45 นาที แบบชิลๆครับ <laughs> เรือแล่นช้าๆกลับสู่แหลมบาลีไฮพัทยา เสียงคลื่น เสียงลม และแสงแดด อุ่นๆ คือช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุด ครั้งแรกที่ผมเคยมา จะเก็บเรื่องราวดีๆ รอบหน้ามาใหม่อีกแน่นอนครับ แนะนำนะครับ ใครอยากมาเที่ยวที่เกาะล้านใกล้กรุงเทพสำหรับผมชอบมากครับ
Face. Days are full.
เที่ยวเกาะล้านใน1วัน ว้าวว้าวว้าวครบเลยครับ เล่นน้ำก็ดีวิวก็สวย คาเฟ่ก็เลิศ เรือรอบเย็นนี้ คือของขวัญปิดท้ายวันดีๆ นั่งชิวๆกลับบ้าน ใครยังไม่เคยมา ต้องมาลองสักครั้งนะครับ แล้วคุณจะยิ้มแบบมีความสุขมาก แล้วพบกันใหม่ทริปหน้าครับ เที่ยวไทยให้มีเรื่องเล่า ติดตามเรา GunnyGo สวัสดีครับ